วันนี้คุณมองตัวเองอย่างไร สาวชาวไต้หวันผู้หนึ่งเป็นโรคสมองพิการแต่กำเนิด ไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหวได้เหมือนคนปกติ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา เธอสามารถเรียนจบปริญญาเอกจากสหรัฐอเมริกา จากนั้นเธอได้ไปแสดงทัศนคติเพื่อให้กำลังใจและช่วยเหลือผู้อื่นในที่ต่างๆมากมาย ครั้งหนึ่ง หลังจากเธอเขียนบรรยายเสร็จ มีผู้เข้าร่วมประชุมท่านหนึ่งถามว่า ท่านอยู่ในสภาพเช่นนี้ตั้งแต่กำเนิด ท่านไม่รู้สึกน้อยใจหรือเสียใจบ้างหรือคะ ท่านมองตัวเองอย่างไร คำถามอันละเอียดอ่อนนี้สร้างความตกตะลึงแก่ผู้เข้าร่วมประชุมเป็นอย่างมาก เพราะต่างเกรงว่าคำถามนี้จะทิ่มแทงจิตใจของเธอ แต่เธอกลับหันหน้าไปยังแผ่นกระดาน แล้วเขียนตอบอย่างไม่สะทกสะท้านว่า ฉันมองตัวเองอย่างไร หนึ่ง ฉันเป็นคนน่ารักมาก สอง ฉันมีขาที่เรียวยาวและสวยดี สาม ฉันมีคุณพ่อคุณแม่ที่รักฉันมาก สี่ ฉันมีพระเจ้าที่ประทานรักให้แก่ฉัน ห้า ฉันวาดภาพได้ แต่งหนังสือได้ หก ฉันมีแมวที่น่ารัก ขณะนั้นที่ประชุมเงียบกริบ ไม่มีเสียงพูดจาใดๆ เธอหันกลับไปมองทุกคน แล้วหันกลับไปเขียนบทสรุปบนกระดานว่า ฉันมองแต่สิ่งที่ฉันมี ไม่มองสิ่งที่ฉันขาด จากนั้นเสียงปรบมือก็ดังกึกก้องทั่วห้องประชุม พร้อมหยาดน้ำตาของใครหลายๆคน ความสุขไม่ได้อยู่ที่คุณครอบครองสิ่งใดมากแค่ไหน แต่อยู่ที่คุณมีทัศนคติอย่างไรในการมองสิ่งต่างๆ เท่านั้นเอง ศาสตราจารย์หวางเหมยเหลียน ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต จาก ยู ซี แอล เอ